สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ นี่ ไปฮอดบ้านงานแล้วครับพี่น้อง โอ้ นี่โคกและปลาครับ
เลิกไปเต็ก
เดี๋ยวก่อน
คือเลิกไปเต็กแท้
เมื่อไหร่
พ่อเขาเดียว
มันจะเลี้ยวออกจากหันมาบ่มีหมู่บ้านเลย <laughs> มีแต่ไฮ่นาเนี่ย งานฟรีมานะ
ฟรีรถ
งานฟรีมา เฮ้ย เป็นเจียงขึ้นกับพี่คนละเบิ่งเด้อ นี่แต่ไฮ่นาพี่น้อง แล่นเข้ามานี่ 10 กว่าโล เดี๋ยวสองฝั่งทางครับ วิ่งเข้ามานี่ นี่มีรถ มีรถสวนออกมาแล้วหนึ่งคัน เนี่ยเข้ามานี่เขาก็มีรถสวนครับพี่น้อง เห็นหน้าปังบ่ เจอธงแล้วนะครับ บ้านค่าย 21 โล ห่างจากบ้านค่าย
เขาต้องคุณ
อันนี้เขาทั้ง นี่ สี่แยกโรงต้มนะครับ บ้านดอนดู่ ลานจอดรถเนาะ พี่น้อง นี่นะครับ โอ้ ปิดทองฝังลูกนิมิตดิ เอา ลงทางเขาวัดครับ นี่นะครับ ทางเขาวัด
เดินกว้างอยู่ดอก
หืม
เดินกว้างอยู่
ยังไม่ให้ไทยต้องเรามาลุ้นกันนะครับ ดินสนามหญ้านะครับ หรือ
ถูกอยู่
เล่นที่เดินวัดนะครับ
เดินวัดโอ้ ภาษาไทยเขาละคำเอ็กซ์กัน
เดินวัดนะครับ เดินวัดเขาเรียกอะไรเดินวัดภาษาไทย
ลานค่ะ
อ้าวเหรอ ลานใช่ไหมไม่ใช่เดินใช่ไหม
เดินก็ลานค่ะ พื้นที่กว้างเรียกลานนะคะ
อ๋อไม่ใช่เดินใช่ไหม
ไม่ใช่เดินค่ะ ไม่โปรดเข้าใจไหมนะคะ
เออ
เดินกับลานมันเดียวกันนะคะ
อ๋อเดินกับลานนี่อันเดียวกันใช่ไหม
อันเดียวกันค่ะ
อ๋อครับพี่น้อง เนี่ยครับลานกับเดินอันเดียวกันนะครับ โอ้หาดาว
ชมรักครับไฟ เราไว้แบบ
ขับมาเลยที่รถสัญจรไปนี่ อังคารอังขายเตรียมตะเพียเนาะ วัดดอนดูนะครับ พี่น้อง
ดอนดูอยู่ใส่
ดอนกูอ่ะ
โอ้ย
วัดดอนกูนะครับ ถึงแล้ว
ดอนดูก็อยู่
ลานบุญผูกพัทธสีมานะครับ อ่อนซ่อนเด้พี่น้องอ่อนซ่อนเด้วัดดอนกูครับพี่น้อง
น้ำจะมีน้ำต้มไผ่ น้ำสมุนไพรพะนะ
เออ
ร้านน้ำ
งานสิเนี่ยมี
น้ำสมุนไพรมันมา
ถ้างานอย่างเงี้ยมี ถ้างานจะมาคืนเนี่ยบ่มี
อาเซียข้างนอกมันงานมาขึ้น
ใช่ไหม
ร้านนี้ติ โอ้ย อูสาตะเวนวนไอ้
อ๋อพี่น้อง
เวทีว่าท่านตั้ง
แม่มาตั้งเวทีอยู่อูสารแล้วครับ
ก็ฟังนี่
ฮะ
เอาฟังนี่
เป็นติดตามตั้งเวทีใส่เหนียวให้ว่าดีจังเลย
โอ้ยตายแล้วสาเจ้าจะปิววันนี้
ฟังเนี่ย
ขายต้นไม้เนี่ย
เอออะไรพอมันออกแล้วผมจะไปพุ่นนะ ก็ครัวสิมาอีกโอ้ยครัวเอ้ย
ยังหมุนมารอด พี่น้องว่าหอดจอดถึงแล้วครับ
มากูด่ามามันเบิด
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า